Happy birthday
เด สับปะรด สับปะรดเหยียบเค้กเล ย
ไม่ใช่ มีตังต้อง Happy birthday to ป้าอะไรเงี้ย
ไม่ไง
มีตังร้องดีๆสิ
สับปะรดเหยียบเค้กเลย
อ่ะงั้นงั้นไม่ได้กินเค้กนะ
อ้าว
อ้าวเอาใหม่อ่ะเริ่ม เลอะร้องอย่างเมื่อกี้เนี่ย
Happy birthday ป๊าป๊า
อ่ะสามรอบ
Happy birthday ป๊าป๊า
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday ป๊าป๊า
อ่ะอวยพรป้าเลยอ่ะ เอาไงรักป้าไหม
นะครับ
รักมากไหม
เหยียบให้ทะลุเลย
อ๋อว่าจะเหยียบอย่างเดียวนะ อืม โอเคไหม
เดินมาทางนี้หน่อยสิ
ฮะ
เดินมาทางนี้หน่อย
เริ่มเอาอ่ะอ่ะมิมี่แล้วอ่ะมิมี่ตบมิมี่ตบมือ Happy birthday to you Happy birthday to you
ดู เอเบอร์ ดีดูยัง Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะ
จู เด ป้าป้า Happy
Happy birthday to you
birthday ป้า ยูใจ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เด Happy birthday Happy birthday ฮะยา
โอเค พอแล้วอ่ะมีตังเป่าเค้กเลย อ่าวันเกิดป้าให้มีตังเป่าเนาะโอเค